สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าทักทายเช้าวันที่ 16 สิงหาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ ราคาทองคำระหว่างวันเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 1,903 ดอลลาร์ถึง 1,909 ดอลลาร์ โดยได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ และการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ จากแนวโน้มความเป็นไปได้ที่ธนาคารกลางสหรัฐเฟดอาจยืดระยะการยุติการขึ้นอัตราดอกเบี้ยออกไปนานกว่าที่ตลาดคาดการณ์ รวมถึงการร่วงลงของค่าเงินหยวนของจีนหลังจีนประกาศลดอัตราดอกเบี้ยตอบรับตัวเลขเศรษฐกิจที่ส่อแววถึงภาวะถดถอยอย่างต่อเนื่อง โดยนักวิเคราะห์ประเมินว่า การดำเนินการดังกล่าวแม้จะเพิ่มมุมมองเชิงบวกแต่เป็นเพียงระยะสั้น และมีการเปิดเผยว่าทางการจีนมีการจำกัดโควต้าในการนำเข้าทองคำของสถาบันการเงินในประเทศ ด้านสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือ Fitch Ratings เตือนว่าอาจมีการปรับลดความน่าเชื่อถือของธนาคารสหรัฐอีก 12 แห่ง รวมถึง JP Morgan ธนาคารรายใหญ่ของสหรัฐไว้ด้วย ขณะที่นักลงทุนติดตามการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐเพิ่มเติมเพื่อประเมินแนวโน้มการดำเนินการนโยบายการเงินของเฟดต่อไป ด้านเงินบาทยังคงมีแนวโน้มอ่อนค่าอย่างต่อเนื่อง แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 1,890 ดอลลาร์และ 1,880 ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,860 ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 1,930 ดอลลาร์และ 1,940 ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,950 ดอลลาร์ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่ 16 สิงหาคมปี 2566 อ้างอิงราคาของวันที่ 15 นะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำครั้งเดียว ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 31,750 บาท ขายออก 31,850 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 31,184 บาท 12 สตางค์ ขายออก 32,350 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ 15 ราคาคงที่ แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ และยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม และพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ